อิตาลีแท้ๆเลยนะคะอุ้ยตัวนี้มีห่วงมียายปลายม้านะคะชิคๆเลยนะคะตีเกล็ดหลังหายากมากรับประกันว่ายิ่งซักยิ่งสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยใส่ได้เป็นปีมาไฮโซ ใส่ตัวนี้แล้วยืนหนึ่งเลยนะคะไม่ใช่อะไรนะทั้งหมู่บ้านมีเรายืนอยู่คนเดียวก็เลยยืนหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีวันนี้มาพบกับอีฟนะคะอีฟีนเดี๋ยววันนี้อีฟจะมารีวิวยีนเกาหลีสวยๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะว่ามีสไตล์ไหนบ้างเนาะร้านอีฟงานคัดเกรดเกาหลีนะคะคัดพิเศษแบบคนรู้ใจไปเลยเนาะฝากกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามช่องอีฟอินเนาะถ้าสนใจอะไรคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะหนึ่งร้อยตัวจะมีอะไรบ้างวันนี้ลุ้นมากเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกเลยสวยมากเดี๋ยวจะเรียงไซส์ไปนะคะร้านอีฟก็คือเป็นยีนเกาหลีคัดเกรดพิเศษค่ะแบบคละไซส์นะคะคละไซส์เริ่มตั้งแต่เอวยี่สิบห้าถึงสามสิบแปดนะคะเอวสามสิบแปดจะมีไม่ค่อยเยอะนะคะแล้วแต่รอบเนาะถ้ารอบไหนมีสามหก สามแปดเยอะอีฟใส่ไปให้นะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะรอลุ้นกันสวยมากวันนี้ต่อไปเลยจ้า ตัวแรกเลยโอ้โหผ้านี้แบบสุดยอดค่ะคุณภาพหลักพันนะคะที่เราจะยีนแต่ละตัวที่เอามาเป็น made in Korea งานสวยๆเลยตัวนี้นะคะตัวนี้จะเริ่มเอวยี่สิบห้าสวยมากเป็นงานขา slim ปลายขาตัดใส่แบบน่ารักน่ารักตัวแรกผ่านไปลุ้นๆตัวที่สองสีดำขาม้าไฮโซตีเกนหน้าปลายขาตัดตัวนี้จะเป็นงานป้าย Leaning Jean Top Dressing Jean นะคะสวยมากอลังการเลยตัวนี้ เป๊ะปะ ตัวต่อไป เอ็กซ์ ทู โอ้โห เอ็กซ์ ทู สวยมากตีเกล็ดหลังหายากมากตัวนี้ปลายม้านะคะชิคๆเลยนะคะตัวนี้นะเลิศนะคะโอ้โหใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลองลอง ซี เอฟ ไปใส่ดูนะคะอ่ะไปต่อ ตัวนี้ normal jeans ค่ะก็บอกโอ้โหวันนี้ยิบอยู่หน้าโกดังนะคะอยู่หน้าโกดังจะมีความแบบธรรมชาติมากเดี๋ยวจะมีสักพักจะมีรถผ่านมานะคะรถขายนู่นขายนี่ผ่านมานะตัวนี้เลิศมากเลยอะ กระบอกไปต่อตัวต่อไปอันนี้ปลาย two-tone กระบอกเติบปลาย two-tone นะคะเป้าประมาณสิบเอ็ดนิ้วงานอีเป้าก็คือจะเก้านิ้วขึ้นไปค่ะเอวสูงเก้านิ้วเก้านิ้วครึ่งสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบสองนิ้วสิบสามนิ้วจ้ะสวยๆเลยตัวนี้โครชิยีน made in Korea แบรนด์แท้นะคะสวยมาก ไปต่อนะโอ้โห ทรงมัมมัมเท่ๆตัวนี้สียีนซีดนะคะเขาจะเป็นงานป้าย The Open Jean นะผ้านุ่มทรงบอยรัอีผ้านุ่มใส่สบายค่ะคุณภาพหลักพันหลักหมื่นแน่นอนได้ไปบ่ผิดหวังเลยอ่าค่ะน่ารักน่ารักก็มีตัวนี้ค่ะก็บอกเลย slim เตอร์รุ่นนี้ก็ match กับเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อแฟชั่นได้ใส่สวยตลอดแน่นอนค่ะ ไปต่อโอ้โห มาไฮโซ ใส่ตัวนี้แล้วโอ้โหยืนหนึ่งเลยนะคะไม่ใช่อะไรนะทั้งหมู่บ้านมีเรายืนอยู่คนเดียวก็เลยยืนหนึ่งเนาะสวยมากตัวนี้รับประกันค่ะสวยเลิศนะคะสวยเลิศนะอันยองเลย ไปต่อนะ ขอตัวนี้นะคะตัวนี้มาเตอร์ตัวนี้จะเป็นงานป้ายดิฟยีนดิฟยีนก็เป็นแบรนด์ดังเกาหลีใส่ดีค่ะเป้าประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะคะผ้าเด้งๆเลยรับประกันว่ายิ่งซักยิ่งสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยใส่ได้เป็นปีๆเลยนะคะไปต่อนะขอตัวนี้โอ้โหอันนี้เป็นงานกระดุมตัวนี้จะเป็นงานโปรเชียนยีนกระเป๋าหน้าขาเตอร์นะคะปลายขาตัดชิคๆเลย โอ้โหเอวยี่สิบห้าเราจะจบลงไปแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตัวนี้แต่งขาด <coughs> ตัวนี้แต่งขาดนะคะ ขาเดฟปลายขาตัดแต่งขาดขาวเป้าสิบสองนิ้วค่ะตัวนี้จะเป็นงานป้ายซินโดรมยีนสวยๆช่ำๆไปต่อไปต่อ ขอตัวนี้อุ้ยตัวนี้มีห่วงมียายขอบเอวเขามีห่วงน่ารักมากผ้าเกาหลีเขาจะนุ่มนะคะเวลาสัมผัสกับผิวเราแล้วนุ่มสบายนะคะแล้วก็เย็นสบายหายห่วงแน่นอนใส่ยีนเกาหลีใส่ได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ ตัวนี้น่ารักแหวกข้างหน่อยๆนะ เอวยี่สิบห้าอีกหนึ่งตัวนี้ก็สวยค่ะม้าบูตัวนี้จะเป็นบูโคนิกยีน made in Korea นะคะนี่ made in Korea แท้ๆนะคะหลุด คิว ซี มาเลยตัวนี้ ปลายขาฟริ้งฟริ้ง ไปต่อขอสีดำ Giordano Giordano ก็มีช็อปที่เซ็นทรัลบ้านเราก็มีเนาะสวยๆขาเติบไปขาตัดขาเป้าจะอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วครึ่งขั้นสิบเอ็ดนิ้วเลยตัวนี้สวยมาก สวยมากใส่ไปไหนก็ได้อะไปต่อ ที่ตัวนี้อันนี้สวย Four Season ใส่ได้ทุกฤดูเป็นเดฟสไตล์แบบเกาหลีเกาใจโอ้โหสวยมากผ้านุ่มๆเด้งๆเลย ไปต่อนะ ขอตัวนี้ Million Call กระบอกลิซ่าค่ะ Million Call เป้าสิบสองค่ะตัวนี้สวยช่ำ ไปต่อแล้วนะโอ้ยี่สิบห้าตัวสุดท้ายสวยมากกระบอกลิซ่าสียินซีดค่ะเอวยี่สิบห้ายี่สิบหกตัวนี้สวยมากๆเป้าสิบสองนะคะผ้าโคตรนุ่มเลย Made in Korea แต๊ๆเลยจ้าโอเคเอวยี่สิบห้าได้ค่ะ ยี่สิบหกสวยมากมาต่อกันที่เอวยี่สิบหกนะคะโอ้โห คาเลล่าอิตาลีแบรนด์แท้ด้านหลังป้ายหนังสกรีนทองแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เอวจะอยู่ที่ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออภัยค่ะที่รักตัวนี้คาเลล่าเอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนะคะเป้าจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วขากระบอกเตอร์สไตล์แบบน้องยาย่าใส่สวยมากตัวนี้ไหมคะจองอีฟจองนะตัวนี้สวยสุดเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไปต่อยี่สิบหกกันนะโหเมื่อกี้ข้ามไปข้ามไปขอยี่สิบหกก่อนยี่สิบหกตัวนี้สวยมากตัวนี้จะออกขา slim slim สีหม่นหม่นเลิศๆนะคะเป้าจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วตัวนี้อีฟเตรียมจะส่งลูกค้าเนาะลูกค้าไม่เอาป้ายทางร้านอีฟก็เลยติดป้ายทั่วไปให้ที่รักนะคะที่รักจ๋าตัวนี้ พิเศษสุดๆเลยอ่ะโอเคขอสีดำว้าวสีดำก็สวยสีดำเลิศมากสีดำขาเติบปลายขาตัดค่ะเป้าสิบเอ็ดนิ้วสีดำฟอกนะคะออร่าตัวนี้ ไปต่อที่ตัวนี้เลยโอ้โหเฮ้เลยค่ะเดฟปลาย two-tone เอวยี่หกมีแต่สวยๆนะอยากให้ที่รักทุกคนได้สัมผัสยีนสวยมากเป๊ะมากนะคะยีนเกาหลีร้านอีฟคัดพิเศษค่ะย้ำว่าเราใส่ได้นานแล้วก็ใส่ได้จริงแน่นอนนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนจ้าตัวนี้นะคะถ้าสนใจยังไงก็สอบถามอีฟเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยไม่ว่ากันแล้วก็กดติดตามกดถูกใจได้เลยนะคะไปต่อนะโอ้โหอันนี้ Monster Factory ตัวนี้จะสไตล์แบบทรงมัมมัมเท่ๆสีสวยๆ fresh ๆใส่แล้วขาเล็กขาเรียวไปอีกเดี๋ยวอีฟจะรัวๆให้เลยนะคะ โอ้โหตัวนี้กระบอกบานเท่ๆนึกว่าแม่อ้ำมาเองสองกระดุม Made in Korea สวยมากสวยยั่วยวนสวยยั่วใจนะคะ ไปต่อนะ ตัวนี้ตัวนี้อีฟชอบมากคล้ายๆอีฟใส่ไลท์เมื่อวานเลยสวยนะคะอ่ายังไงก็ฝากกดติดตาม อีฟฟี่ใน Shopee ด้วยนะคะอีฟไลฟ์ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบโมงถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะตัวนี้ก็บอกไปค่ะตัดเป้าสิบเอ็ดนิ้วค่ะใครที่แบบว่าสนใจยังไงก็แวะเข้าไปชมไปทักทายพูดคุยแบบ real ๆสดๆตรงนั้นได้เลยเนาะไปต่ออีกโอ้โห ตัวนี้ก็สวยที่รักขาม้าเตอปลายขาตัดแบบ cool ๆเดินแบบอุ้ยสาวเกาหลีมาเองนะคะตัวนี้อ่ะไปต่อกันเลยจ้ะแม่จ๋าตัวนี้สียีนซีดขอบเอลสปอร์ตนี่ใส่เลิศมากสวยมากตัวนี้ขาเด็บไว้ขาตัดโอเคอ่ายูนตัวนี้เป็นครีมครีมยีนส์นะคะครีมเมเกอร์ยีนเนื้อผ้าในงานคล้ายๆกับยูนิเลยเป็นขาสลิมปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเป้าสิบเอ็ดนิ้วนะคะสียีนเข้มตัวนี้เลิศค่ะไปต่อนะ ตัวนี้ว้าวปลาย two-tone สวยมากเดี๋ยวนี้นะคะเรียบหรูดูแพงใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลยนะคะไปสถานที่ราชการก็ได้ ไปต่อนะว้าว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 ดิฟยีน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 นะคะโอ้โหขากระบอกปลายขาตัดนะคะเป้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วเลยตัวนี้เอวสูงปรี๊ดปราดนะคะ ไปต่อนะตัวนี้จะเป็นงานป้ายเลลี่ลูกค้าเลิศตัวนี้จะออกทรงมัมมัมเท่ๆนะคะ ประมาณนี้ ผ้านุ่มทุกตัวร้านอีผ้านุ่มใส่สบายค่ะไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนนะคะไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนอ่ะตัวนี้ขาเต๋อไปขาตัดก็สวยมาเต๋อนะคะตัวนี้นะ สวยมากตัวนี้นี่เลยเป็นขากระบอกสลิมนะคะปลายขาตัดผ้ายืดเป้าสิบเอ็ดนิ้วค่ะตัวนี้ เป๊ะๆไปต่อเอวยี่สิบหกเราจะหมดแล้วตัวนี้จะเป็นงานป้ายมาลี Made in Korea ขาม้าปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเลยค่ะตัวนี้ก็สวยสียีนเข้มๆเลิศๆนะคะตัวนี้นะ ไปต่อแล้ว โอ้โห เอวยี่ห้ายี่หกตัวนี้ สวยมากขอบเอวสปอร์ตรุ่นนี้เด้งมากนะคะ ใส่ดีอีฟก็ใส่ค่ะ ใส่ได้ตลอด ติดกระเป๋าไปเที่ยวทะเลก็ได้ น้ำตกก็ได้ ภูเขาก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ มีไว้อุ่นใจเนาะ อย่างน้อยๆมียีนอีฟฟี่ยีนไว้สักตัวก็อุ่นใจแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ กระบอกเติร์ดสไตล์แบบยาย่ายาใจใส่สวยๆ เป้า สิบสอง นิ้วค่ะ เขาจะเป็นงานงานแบรนด์ Q Market นะคะ ตัวนี้นะ ไปต่อ เอว ยี่สิบเจ็ด สวยมาก เอว ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ให้ดูและให้แอบดูและ เอว ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้คาเรล่าอิตาลีด้านหลังสกรีนทองนะคะ เอว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สะโพก สามเจ็ด สามแปด นะ ตัวนี้เป้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว the best เลย ตัวนี้หายากมาก เอว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เด้งๆผ้านุ่มๆโหอีฟอยากได้ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรให้พี่ๆไป ไปต่อ อุ้ยตกกระจายมีอีกหนึ่ง ตัวนี้คาริล่าอิตาลีเหมือนกันที่ร้านจ๋าเนี่ยนะอิตาลีแท้ๆเลยนะคะ หายากนะคะ แต่ยังไงยังไงก็แวะมาหาที่ร้านอีกได้เนาะเอวยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะสะโพกสามเจ็ด สามแปด เป้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะ เด้งๆเลยนะคะ ไปต่อแล้วนะอู้ตัวนี้ก็สวยวิสตี้ยีนวิสตี้ยีนแบรนด์แท้ ขาดข้างขาขา slim ปลายขาตัดเป้า สิบสอง นิ้วนะคะ เอวยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สะโพกสามเจ็ด สามแปดลดมากค่ะที่รักจ๋าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะรัวๆละตัวนี้โอ้โห ยีนเข้ม สวยมาก ชอปเปอร์แลนด์ ไบรยีนไบรยีนตัวนี้ขากระบอกนะคะ สียีนเข้ม เป้า สิบสอง สวยมาก ซาร่าซาร่าซาใจ มีความตะมุตะมิสียีนซีดนะคะ ป้ายหนังสีขาว สวยมากเป็นงานกระดุมนะคะ ตัวนี้ เอวยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดค่ะลดซาร่าไปต่อเลย ไปทรง boy slim นะอ่ะกระบอกรีซ่ารีใจ ตัวนี้สวยเป็นเอว twist เท่ๆ แต่งขัดข้างเลิศๆกระบอกรีซ่านะคะ ตัวนี้นะ ไปต่อแล้ว โอ้โห เอเซกันก็มา เอเซกันต้องมา กระบอกสียีนซีดค่ะ ตัวนี้เป้า สิบสอง นิ้วอ่ะรัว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  อย่างกี้สี แบรนด์แท้ค่ะสลีม ว้าวโฟรยีน สวยมาก ทรงมัมมัมเท่ๆอ่ะ ซูเปอร์บี ผ้านุ่มมาก ไปต่อที่เอวยี่สิบแปดนะคะ สวยมาก เป็นเอวที่แบบยอดนิยม เอวยอดฮิต เป็นเอวแบบติดชาร์ตเลยตัวนี้ โห สวยมากมาตัวแรกก็ The best เลย limited edition ขากระบอกนะคะ ตัวนี้เป็นงานขากระบอกเล็ก ปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเลย เป้า สิบสอง นิ้วค่ะ สวยฉ่ำแน่นอน โอเคค่ะ ตัวนี้ก็เลิศไม่แพ้กัน อันนี้พับขาเก๋ๆค่ะ กระบอกพับขานะคะ เป้า สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้ ตัวนี้ขา slim slim นะคะกระบอกเล็ก slim เป้า สิบเอ็ด สิบสอง เช่นกัน เอวสูงปีดปาด กระบอกริซ่าริใจ สวยมาก โอ้โห แล้วก็ซาร่าจะแม่จ๋า ซาร่าจะที่เราจ๋า นี่เลยค่ะ เป็นทรงบอลลูนนะคะ รุ่นนี้ก็ยอดฮิตเลย ใส่สบายสบาย โอเค อันนี้สียีนซีด เอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยีนซีดนะคะ ขาเดฟ slim เตอร์ อันนี้ก็ใส่ดี ใส่สวยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ เอว ยี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวยูจัดให้สวยๆเลย ไซส์นี้หายากมากนะคะ ตัวแรกเลยนะ ตัวนี้จะเป็นงานป้าย เซเรปช็อป The best เลย เลิศเลย สวยฉ่ำตัวนี้นะคะ เอว ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ เป้าประมาณ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ นะ ตัวนี้ขาเตอร์มาเชียร์ลุกป้ายหนัง นี่เลยนะคะ match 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 ตัวนี้ขาเดฟนะคะ ปลายขาตัดเป้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้ว สวยเช่นกัน ใส่ดี เป็นงานเกาหลีนะคะ เกาหลีผ้าดีทรงสวย ผ้านุ่มใส่สบาย โอ้ สวยมากตัวนี้จะเป็นงานป้าย Consumer Made in Korea ค่ะแดงๆ เดี๋ยวอีกจะรัวๆแล้วนะ ตัวนี้ยูนี่ Uniqlo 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 สวยมากสียีนเข้ม ขากระบอกนะคะ ตามติดติดตามติดติด T-Rex Jeans นะคะลู คิว ซี สียีนเข้มสวยมากตัวนี้ นะเป้าสิบเอ็ดนะเป็นงานขา slim slim เท่ๆ ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Dark Victory กระบอกริซ่าริใจ สียีนซีดอ่ะ จี ยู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  สวยๆ ตัวนี้ เอว ยี่สิบเก้า สามสิบ เช่นกันค่ะ สวยมากเป็นไงค่ะเดฟตีเกรดหน้านะคะ ปลายขาตัดนะ ตามติดติดฮาวลุกฮาวลุกฮาวลุก นี่เลย สวยมาก Forever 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 ยี่สิบเอ็ด แต่งขัดเข่านะคะ เป็นงาน boy slim ปลายขาตัดไอ้ปลายขาไม่ตัดแต่งขัดเข่าค่ะ เอ๊ตัวสุดท้าย ขากระบอกสไตล์แบบยาย่า ไปต่อที่ เอล สามสิบสอง นะคะ เอล สามสิบสอง สวยมากนะคะ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด นะไซส์สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจัดให้สวยๆค่ะ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด โอ้โห ตัวนี้ผ้านุ่มมาก ตัวนี้จะเป็นจามันจี้ยีนส์ผ้าเด้งๆเลยค่ะเดฟปลายขาตัดนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ งานนี้เป็นงานเกาหลีผ้านุ่มใส่สบายนะคะ การันตีคุณภาพเลยอ่าตัวนี้จะเป็นดีคาร์ยีน เอล สามสอง เช่นกัน สวยๆค่ะเดฟเกาหลีเกาใจเกาจางใส่สบายค่ะ ไม่อึดอัดนะ อ่ะโอ้โห ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Black Day Jean Black Day Jean ใส่สวยๆค่ะกระบอกนะคะ เป้า สิบเอ็ด นิ้ว ไปต่อ โอ้โห Giordano Giordano เอลสามสอง ขากระบอก โอ้โห ตัวนี้ใหม่ดาวิกามาเองเลย สวยมาก เป้า สิบสอง นิ้วค่ะ ตัวนี้ Giordano นะคะ ตัวนี้จะเป็น Fly Fly ยีนส์ใส่ดี ตัวนี้จะเป็น boy slim นะคะ ปลายขาไม่ตัดไม่ขาด เป้า สิบสอง นิ้วค่ะ รัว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  ตัวสุดท้าย ตัวนี้สวยมาก ซอแอนโนยีนส์นะคะ เลิศๆนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นงานขาเดฟสลิมปลายขาตัดเป้า สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ยีนรัดฟียีนใส่สวยใส่ดี ใส่ได้ตลอดค่ะที่รัก ใส่ได้เป็นปีๆเลย ผ้าเย็น ผ้านุ่ม ใส่สบายมากค่ะ โอเค ทั้งหมดที่จบลงไปนะคะ ก็คือยีนหนึ่งร้อยตัวที่อีฟเตรียมจะส่งลูกค้านะคะ เป็นงานคัดเกรด เป็นงานพิเศษสุดๆ เป็นงานที่อีฟขายบนเซ็นทรัล ขายบนห้าง แล้วก็ขายในไลฟ์สดนะคะ สวยงามรับประกันแน่นอนค่ะ ใครที่แบบสนใจเนาะ สามารถสอบถามอีฟมาที่แชทด้านล่างได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะ แต่อย่าลืมนะคะ กดติดตามร้านอีฟฟี่ยีนไว้ได้เลยค่ะ ที่ YouTube นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆรีวิวยีนสวยๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถ้าอีฟไปเที่ยวที่ไหน อีฟจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงยังไงก็ฝากยีนหนึ่งร้อยตัว ฝากร้านอีฟฟี่ยีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ